สวัสดีครับ วันนี้เรามาสอนวิธีการทำสปาเกตตี้เพสโต้กุ้งกันนะครับ ซึ่งเราจะใช้สินค้าจากของเราก็คือ ซอสเพสโต้นะครับ เนื้อกุ้งแชบ๊วย แล้วก็เส้นสปาเกตตี้นะฮะ ส่วนประกอบอื่นๆจะมีก็คือพาร์เมซานชีส ยอดโหระพาสำหรับตกแต่งนะครับ แล้วก็ มะเขือเทศราชินีหั่น แล้วก็เกลือพริกไทย และเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราทำกันยังไง อ่ะอันนี้กุ้งนะครับจากแช่แข็งเนาะ ละลายก็คือเอามาแช่น้ำทั้งถุงเลย ปล่อยน้ำไหลผ่านนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับ ปล่อยให้ละลายจนนิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาใช้งานต่อ อ่ะครับ ตั้งไฟแรงสุดเลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมัน ประมาณ สองช้อนนะครับ อ่า ตอนแรกใส่มะเขือเทศลงไปก่อนนะครับ พอมะเขือเทศเริ่ม เริ่มตึงๆ เริ่มเกรียมนิดๆนะครับ ก็ ใส่กุ้งต่อเลยที่เราละลายไว้ ตอนนี้เราปรุงด้วยเกลือพริกไทยนะครับ โอเค แล้วระหว่างเราผัดนะครับ น้ำนี้เดือดอยู่ใช่ไหมครับ เรา เตรียมลวกเส้น เนาะเส้นจากแช่แข็งนะครับ เอาลงไปเลยทั้งแข็งๆเลยนะครับ รอสักประมาณ สามสิบวิ แล้วเดี๋ยวมาผัดต่อ อ่า สังเกตได้นะ สีของมะเขือเทศกับสีของกุ้งจะเริ่มออกมานะ จะเริ่มแดงสวยแล้วนะครับ ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ โอเค เส้นมันพอมันคลายตัวแบบนี้นะครับ เนาะคลายตัวเรียบร้อย เอาเราเอาเส้นมาใส่นี้เลย แล้วก็อาจจะให้ติดน้ำลวกเส้นมานิดหน่อยนะ อ่า ใส่ไปเลย นะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน แล้วก็สุดท้ายนะครับ ใส่เพสโต้ซอสนะครับ ประมาณ สี่สิบ กรัมครับ ใส่เสร็จ ตอนนี้เราปิดไฟเลยนะ ใส่เพสโต้ปุ๊บเราปิดไฟเลย เราจะไม่ตั้งไฟนานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว อ่า มันจะแยกชั้นกันนะครับ อ่า โอเคแล้วเดี๋ยวไปลงจานกันครับอ่ะลงจานนะครับ ฟึบ โอเค แล้วก็ ท็อปด้วยเครื่องนะครับ โอเค แล้วก็ แต่งหน้าด้วย พาร์มาซานชีสนะครับ จบด้วยยอดโหระพา ช่อนึงนะครับ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เมนูสปาเกตตี้เพสโต้กุ้งนะครับอร่อยง่ายๆสไตล์ Ohm Cuisine ครับ